สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องคุณพ่อการ์ดไฟท์อีกครั้งนะฮะ เย่ วันนี้เป็น special มากนะฮะ ก็คือ ก่อนอื่นนะฮะ คุณพ่อต้องขอขอบคุณนะฮะ คิดแอนคาร์ดนะฮะ หรือคิดแอนขายหรือ KK ที่รู้จักกันดี กลับมาเป็นสปอนเซอร์ให้คุณพ่ออีกครั้งแล้วนะครับ แล้วเขาส่งSD Starter Deck 01 02 03 ของ Vanguard Overdress มาให้คุณพ่อรีวิวนะ คุณพ่อก็ต้องขอบคุณมากนะฮะ กับการสนับสนุนอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เราจะมาเริ่มที่กล่องของ UU นะฮะ Holy Dragon กล่อง SD01 กล่องนี้มันจะ ราคาถูกลงจาก TD เก่าๆของ Vanguard ญี่ปุ่นนะ มันจะเหลือแค่ 333 เยน เป็นเงินไทยก็ตกอยู่ที่ ร้านที่เอามาขายเป็น Official จะอยู่ที่ 199 บาทนะฮะ หนึ่งกล่องเล่นได้เลย เพราะว่าให้ของอย่างละ4 ของจำเป็นทุกอย่างอย่างละ4หมด แล้วก็มี Over Trigger ให้1ใบ แล้วก็ เป็นอันนี้มันจะเป็น ของพระเอกใช่ไหมมันเล่น ดราก้อนเอ็มไพร์นะฮะ ก็เดี๋ยวคุณพ่อจะบอก skill ให้เลย เพราะว่าคุณพ่อเปิด รีวิวเปิดรีวิวเปิดแปลมาแล้วนะฮะ คุณพ่อไม่เคยเปิดญี่ปุ่นนะ ลองมาเปิดด้วยกันนะฮะ อันนี้คุณพ่อจะทำเป็น3วันเลยนะฮะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์เลย ดูกันยาวๆ3วัน เพราะว่าวันศุกร์เราก็มีคลิปของเราแล้ว1คลิปนะ เป็นคลิปเปิดซอง แล้วก็อันนี้ก็อีกคลิปหนึ่งนะฮะ หลังจากที่เราดูเปิดซองกันแล้วก็มาดูอันนี้ต่อ มาเปิดกันครับ โอเค เรามาดูที่ playmat ก่อน เรามาดูแค่รอบนี้รอบเดียวว่ามันไม่เหมือนกับของเดิมนะฮะ หลังไม่มีอะไร อันนี้คืออันที่คุณพ่อลองเนี่ยมันเป็น playmat เก่าของไทยนะฮะ อันนี้เป็น playmat ใหม่ นี่ของภาค Overdress สังเกตตรง G Zone มันจะกลายเป็น Order Zone นะฮะเขาจะเขียนว่า Order Zone เวลาเราเล่นการ์ด Order มันก็คล้ายๆกับการ์ดเวทมนต์แหละ เราจะไปแปะไว้ตรงนี้ ไล่ Order ครับ แล้วก็แปะไว้ตรงนี้ Vanguard rear guard เหมือนเดิม Guardian Trigger เป็น cri draw front heal แล้วก็ Over Trigger พลัง100 ล้านนะฮะ แล้วก็ตัวนี้เป็น ride deck อย่างที่บอกไว้ว่าเอามา3ใบที่ชอบ 1 2 3 ไว้ตรงนี้ ทิ้งมือแล้วก็ ride ก็เท่ากับว่ามันจะการันตี ride นั่นเองนะฮะ อ่ะ ใช้อันนี้ปูไปเลย วิธีเล่นเขาไม่ได้ให้มาเนาะ น่าจะไม่มีนะฮะ วิธีเล่น น่าจะให้ไป อ่านดูใน QR code อ่ะ เผื่อใครอยากสแกน แกะกล่องกันครับ โอเค อันนี้มันเป็น Dragon Empire นะฮะ แวนการ์ดภาค D เขาจะเปลี่ยนจากการที่เล่น clan เป็น nation แทน เพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะกลายเป็นไม่มี clan นะ มันจะเป็น nation เป็นตรงนี้มันจะเขียน Dragon Empire แล้วก็ข้างล่างก็เป็นชื่อเผ่านะ แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นธงประเทศไปเลย มันก็เป็นธงใหม่ ทั้งหมด 5 ประเทศ 6 ประเทศมันจะเป็น ธงใหม่หมดเลย ยกเว้น Dragon Empire ที่ใช้ธงเก่าอยู่นะฮะ โอเค อ่ะมาดูหน้ากล่องครับ หน้ากล่องเป็นตัวหลัก น่าจะเป็นตัวหลักของพระเอกแหละ มันมีตัวหลัก คุณพ่อคิดว่าน่าจะมีตัวหลักอยู่2แบบ คือตัวนี้ เนอวาน่านะฮะ เนอวาน่า มีเป็นฟอยล์ให้1ใบนะ เป็น3 rare เป็นฟอยล์1ใบ ที่เหลือก็เป็นธรรมดาอีก4ใบ ก็คือซื้อ1กล่องเล่นได้เลย เป็นเกรด3มี twin drive แล้วก็อันนี้คือ Persona Ride นะ ถ้ามีสัญลักษณ์นี้อยู่คือการ Persona Ride การ Persona Ride คืออะไรนะฮะ การ Persona Ride คือ สมมติเรายืนเนอวาน่าเป็น van ใช่ไหม แล้วเราก็อีก turn หนึ่งเราก็ ride ทับ Persona Ride จะเกิดทันที skill ของเนอวาน่า ขอเลื่อนดูหน่อย ทิ้งการ์ดบนมือ1ใบ หาเกรดศูนย์จาก drop call ลงช่อง rear นะฮะ ทิ้งมือเอาศูนย์ลง เอาศูนย์จาก drop ลง rear แล้วก็อีก skill หนึ่ง เมื่ออยู่ในนี้ โจมตี counter blast 1แล้วถ้าเป็น turn นี้เป็น overdress อ๋อไม่ใช่ เอาใหม่ เมื่อมันโจมตี counter blast 1นะฮะ ทุก unit ที่ติด overdress จะบวก10,000ก็เอามาเล่นกับ skill overdress เหมือนที่เราพอดแคสต์ไปเมื่อวานกัน overdress นะฮะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูด้วย ก็ยืน 13,000 โอเคเนอวาน่าผ่าน ต่อไป พ่อช้าหน่อยนะ เพราะว่าคุณพ่อต้องดู skill ด้วยนะ เพราะว่าคุณพ่ออ่านภาษาญี่ปุ่นไม้ออกนะฮะ ไรยูนะฮะ Blessed Maiden ไรยู skill เมื่อถูก ride ทับด้วยเนอวาน่ามันจะเป็นคล้ายๆกับคอสเหมือนกับ chain ride อ่ะ มันจะ ก็คือแทบจะบังคับเลยว่าเกรดศูนย์เป็นตัวเริ่มใช่ไหมแล้วก็เกรดหนึ่งอ่ะก็เติม Persona Ride เป็นตัวนี้ เอ้ย Persona Ride การันตี ride deck อ่ะเป็นตัวนี้ แล้วก็ ride เป็นตัวนี้ต่อ แล้วก็ ride เป็นเนวาน่าต่อ มันจะเป็นต่อเกรดเลย มันก็เล่นเหมือนต่อเกรดเลย ถ้าถูก ride ทับด้วยเนวาน่านะฮะ soul blast 1หา เวอร์เลน่าเวอร์เลน่ามันเป็นเกรด2ที่เป็นตัว overdress นั่นแหละ ขึ้นมือและสับกองนะฮะ แล้วก็เมื่ออยู่ในโจมตี บวก 2,000 เป็นตี 12,000 ก็ skill ไม่มีอะไรมาก van rear ตี 12,000 ก็โอเคนะ เป็นเอามาหา ไอ้เจ้า อะไรนะ ชื่ออะไรจะไม่ได้ เอามาหาเวเลน่า มาเล่นเป็น overdress แล้วก็ ride ทับเป็น ไอ เนอวาน่า มันก็จะบวกหมื่นให้กับตัวที่ติด overdress นะ ต่อไป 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 การ์ดแข็งนะฮะการ์ดสมบูรณ์แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นของ ก็จริงๆก็หนาแหละ อ่ะ เหมือนกัน ถ้าไรยู ride ทับคนนี้ เราจะได้หา Trickstar call ลง rear Trickstar คือเกรดศูนย์ที่เอาไว้เล่น overdress นะ แล้วก็ไม่ unit นี้โจมตีบวก 2,000 เหมือนกัน ตีหมื่น ก็โอเคเนาะ เฮ้ยง่าย skill เล่นง่ายตามสไตล์ TD แล้วก็ตัวเริ่มนะ เนี่ย อย่างที่เขาเคยทำเป็นรูปไว้นะฮะ อันนี้เอามาก่อน เนี่ยมันจะเป็นรูปต่อกันแหละ เผื่อคนไม่ทราบนะฮะ สวยมากเลย ผิดข้าง นี่ รูปมันจะต่อกันอย่างนี้นะ แล้วก็อีกสองตัวเดี๋ยวค่อยหาอีกทีหนึ่งตอนที่ไอ้นี่เสร็จละกัน โอเค เกรดศูนย์ก็เหมือนกันให้คนนี้ ride ทับ มันจะเป็น chain สี่ตัวนี้ ก็คือแทบจะการันตีเลยว่า ซื้อที่ดีมา ไอ การันตี ride อะ ride deck เราอะก็คือสามใบนี้แน่นอนอยู่แล้ว ทิ้งมือหนึ่งแล้วก็เอามา ride เกิด skill เกิด skill เกิด skill ไปเรื่อยๆนะฮะ ตัวเริ่ม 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 skill ไม่เหมือนกับภาค V แล้ว skill มันบอกว่าเมื่อ ride ทับ และถ้าเริ่มที่หลังจะได้จั่วนะ ถ้าเราเริ่มก่อนเราไม่ได้จั่วแล้วนะฮะ ก็ เปลี่ยนกฎวิธีการเล่นเยอะเลยแหละ เพราะมันขึ้นแบบภาคใหม่แล้วอะ ยังอุตส่าห์ชนกล้องอีกนะ <laughs> ไฟ slash Dragon Inferno Sword เป็นเกรด3ที่ใส่ให้มา3ใบ มี Persona Ride เหมือนกัน เมื่ออยู่นี้โจมตี บวก 2,000 ตีหมื่นตี 15,000โอเค ใช้ง่ายนะ ไม่มีอะไร ก็เป็นตัวรองซึ่งจริงๆอ่ะถ้า BT ออกอ่ะ คุณพ่อคิดว่าเกรด3อ่ะใส่แค่4ใบพอ แล้วที่เหลือใส่ตัวเล่นเลย นอกจากว่าเกรด3จะมีแบบเป็นตัวหลักตัวเล่นหลักอีก เพราะว่า อะไร เพราะว่ามันมีการันตี ride แล้วอะเราแทบไม่จำเป็นต้องห่วงเรื่องหลุดเกรดหลุดฐานหลุดอะไรเลย มันไม่หลุดแน่นอนอยู่แล้ว แล้วก็การันตี ride ไอ้ ride deck เนี่ย เราไม่สามารถไปใส่ใน พรีเมียมได้นะฮะ กฎการเล่นไอ้ ride deck การันตี ride เนี่ย มันเป็นกฎของภาค D อย่างเดียว เล่นได้เฉพาะการ์ดที่มีแต่ภาค D เนี่ย D เท่านั้นเป็นการ์ด D เท่านั้น โลโก้นี้หรือว่าเป็น กด up หน่อย โอเค เป็น DSS DSD DTD DBT อะไรก็ตามที่เป็นโลโก้นี้เท่านั้นถึงจะใช้กด ride deck ได้นะฮะ ถ้าเป็นเล่นพรีเมียมไม่มีทางเล่นได้ จะผสม V ผสมอะไรก็ไม่ใช้ไม่ได้นะฮะ นี่คือตัวหลักอีกตัวหนึ่งของยูยะนะของพระเอก ไม่ใช่ยูยะสิยูยู เวอริน่า แบบหนึ่ง คุณ อ่ะ เวอริน่านะฮะ Overdress มี skill Overdress อันนี้คือ skill Overdress นะ ยืนหมื่นนี่ Overdress O แล้วก็ขีด Dress นะ Overdress เป็นการ์ดน่าจะเป็นคุณพ่อคิดว่า เดี๋ยวมันจะมีร่างอื่นออกมาเยอะแน่เลย เพราะว่า ใน BT 01กับ02 ที่เขาเอารูปปกมาดูอ่ะมันก็เป็นตัวนี้แต่เป็นร่างใหม่ skill นะฮะ เมื่อวางทับคลิกสตาร์มันจะเกิดการ overdress ขึ้น แล้วก็เมื่ออย่างนี้ overdress เมื่อโจมตีจะบวกหมื่น แล้วก็เมื่อจบการต่อสู้ soul blast 2เลือกคู่แข่งหนึ่งใบ rear guard และยิงนะฮะ ก็ soul blast 2ยิง ซึ่งคุณพ่อคิดว่าร่างใหม่มันน่าจะเก่งกว่านี้ สัญลักษณ์ shield เชลก็เปลี่ยนไปนะฮะ เกรด2มี intercept เหมือนเดิม เกรด3มี twin drive เกรด1มี boost เหมือนเดิม1 cri ต่อมามี3ใบนะฮะ โอเค ไอออนบอลดากอนอะไรเนี่ย แองกี้บูเวอร์ วานิลา 8,000 นะฮะ shield กลับมาเป็น 5,000 เหมือนเดิมแล้ว หลังจากที่ภาค V มันเกรด1 shield หมื่นนะ อันนี้ก็กลับไปเป็น 5,000 นะฮะ ไม่มี skill ต่อมาโอ้ย PG นะ PG คังเซนการ์ดนะฮะ Perfect Guard เขาให้เป็น Perfect Guard เกรด1ทิ้งมือหนึ่งใบป้องกันฮิต คุณพ่อขอดู skill หน่อยว่ามันเปลี่ยนไปหรือเปล่า โอเค skill PG ธรรมดาเลยครับ ไม่มีเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้น ซึ่งก็เท่าที่ดูไอ้ มันไม่มี clan แล้วใช่ไหมก็คือแบบทั้งประเทศอ่ะมันรวมกันอยู่เป็นประเทศเดียว ไอ้พวกอย่างเงี้ยมันก็เป็น ลูกหลานของทาจิคาเซะอันนี้ก็น่าจะเป็นลูกหลานของมูราคุโมะหรือ นุบาธามะนะ ซึ่งไอเนี่ย ลูกหลานของอะไรของเกียร์โคนิเคิลเหรอ <laughs> ทำไมเขาไม่เหมือนกับคนอื่นคนเดียวเลยล่ะ ตัวหลักนะฮะคลิกสตาร์เป็นตัวหลักอีกตัวหนึ่งของ deck นี้ Persona Ride ได้นะ เป็น Overdress นะฮะ ไม่ใช่ Persona Ride เป็น Overdress นะฮะคลิกสตาร์ skill ของมันเขียนว่าอะไรคุณพ่อขอดูก่อน unit นี้ไม่สามารถถูกเลือกด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่งนะฮะ ก็คล้ายๆกับ resist นั่นแหละ กันยิงกันบอกกันยิงกันอะไรพวกนี้ โอเคเนอะ เป็นเอามา overdress เดี๋ยวดูทุกใบก่อนแล้วค่อยเราค่อยมาคุยเรื่อง overdress นะ อ่ะ Over Trigger นะฮะ ที่ล่ำลือกันนั่นเอง มันบอกว่า สามารถใส่ Over Trigger ได้ 1 ใบใน deck เท่านั้น เมื่อมันถูกแสดงเป็น ถูก drive check หรือ Damage check เจอ มันจะส่งผลและออกจากเกม เอาออกจากเกมไปเลย ก็คือ ถ้าสมมติเราจะเช็คครับ Over Trigger บวก van จะชี้ให้ก็ได้ ชี้ให้ van 100 ล้าน แล้วก็เกิด skill แล้วก็อันเนี้ยจะออกจากเกมไปเลย วางออกจากเกมไปเลย หรือ Damage Check Final Heal เราอยากจะตายแล้ว Final รับ dam ไม่ไหวแล้ว เปิดมา อ่ะ Over Trigger ให้ van 100 ล้านครับ และมันจะไม่ลง dam มันจะหายไปเลย เท่ากับว่าเราได้กับ Final Overturn ไอ้ Final Over Trigger ก็ Final Heal เหมือนกันเลย มันจะไม่ลง dam มันจะหายไปเลย ก็เท่ากับ มี dam 5ใบอ่ะ มี heal 5ใบอ่ะ เข้าใจง่ายๆเนอะแล้วก็มี skill นะฮะ เมื่อ drive check เจอ drive check นะ ไม่ใช่ damage check เมื่อเราโจมตีและ drive check เลือก unit 1ใบนะฮะ บวก100ล้านจนจบการต่อสู้ ไม่มี skill อื่น ก็ใช้ง่ายๆ เพราะว่าใน BT มันน่าจะมี skill อื่นออกมาอีกอย่างที่เขา spoil มาแล้วอะ clan แดงเนี่ย เขาจะมี skill ลุก van 100 ล้านลุก van แล้วก็ clan ม่วงมันจะ ชี้พลังให้เพื่อนหรืออย่างนี้แหละ คุณพ่อจำไม่ได้แล้ว อันนี้ก็จะชี้หนึ่งตัวบวก100ล้านนะฮะ เอาสิ เอาเขาสิ แล้วก็ trigger ที่เหลือก็เป็น trigger นะ ให้ cri มาสี่ใบนะ cri เขามีเขียนข้างล่างอธิบายให้ก็คือ เมื่อเช็คเจอบวก cri ให้ van หนึ่งบวก uni ชี้ unit หนึ่งตัวบวกหนึ่ง cri หรือแล้วก็ชี้สามารถชี้หนึ่งตัวบวก10,000ให้ก็คือที่เราเข้าใจกันนั่นแหละเขาแค่เขียนให้มือใหม่ไม่เข้าใจที่เพิ่งมาเล่นนะ cri draw ก็สี่ใบ cri สี่ใบ draw สี่ อย่างที่คุณพ่อบอกไปใน คุยกันเรื่อง Overdress ตอนที่1นะ ทุก clan ตอนนี้มี front หมดแล้วทุก nation มี front หมดแล้วนะฮะ ก็ แถวหน้าบวกหมื่น แล้วก็ heal เป็นติดธีมหมดเลยดีมากเลยนะฮะเป็นติดธีม Dragon Dancer อะไรพวกเนี้ยหมดเลยสวยมากเลย ใส่ได้สี่ใบใน deck เช็คเจอ heal หนึ่ง dam ถ้ามี dam มากกว่าหรือเท่ากับฝั่งตรงข้าม ชี้ unit หนึ่งตัวบวก10,000แล้วก็อันนี้เป็นออเดอร์นะฮะ เป็นออเดอร์ ใส่ไว้ใน main deck นะฮะ ไม่ใช่ใส่ไว้ที่ extra deck นะ ใส่ไว้ใน main deck ถ้าเช็คเจอแล้วจะใช้ เราจะเอาไปใช้ใน order zone ใช้เสร็จแล้วถ้ามันไม่ค้างมันจะลง drop มันบอกว่า skill นะฮะ อันนี้มันเป็น Sunburn Evolution Counter Blast 1นะฮะ เพื่อเล่นการ์ดใบนี้คอร์ส เลือก unit 1ตัวบวก 5,000จนกว่าจะจบ turn นะฮะ แล้วก็ เลือก เนอร์วันเวอร์ลิน่าจาก drop ขึ้นมือ เก่งมากเลย เป็นตัวเอามารีไซเคิลของนั่นเอง วิธีเล่นของมัน อย่างที่คุณพ่อบอกไปว่า วิธีเล่นมันก็คือ Vanguard นั่นแหละ Vanguard ธรรมดานั่นแหละ แต่มันมีลูกเล่นใหม่นะฮะคุณพ่อขอเอาสคริปต์ออกไปก่อน เห็นไหมมันจะได้เห็น over ใส่เห็นไหมเห็นเต็มๆไหม ตัวเริ่ม ก่อนเล่นแล้วก็เอาตัวเริ่มมาวาง เหมือนเดิมเหมือนกับ Vanguard ธรรมดาเนาะ คว่ำไว้ก็ได้แล้วเราก็หา อย่างละหนึ่งใบมาทำเป็น ride deck หรือการันตี ride นั่นแหละ เราสามารถเอาอะไรก็ได้นะฮะ ไม่จำเป็นต้องเป็นสี่สามตัวนี้นะ เราสามารถเอาเป็นใครก็ได้เลย แต่ที่เอาสามตัวนี้เพราะอะไร เพราะว่า มันมี skill เกิดเมื่อ ride ทับไปเรื่อยๆ มันจะเป็นเหมือนกับ chain ride ไปเรื่อยๆอ่ะ ฟอยไปเลย เราก็เอาคว่ำไว้ สามใบนี้เราไม่จำเป็นต้องใส่ sleeve ลายเดียวกับ deck main deck นะฮะ สามารถใส่ sleeve อื่นได้ วางไว้ข้างๆ deck นี้ และนี่ก็ deck main deck ก็วางไว้ตรงนี้ แล้วก็เปิดมา stand up Vanguard จั่วมาปกติ ถ้าสมมติในมือเราอ่ะไม่มีเกตที่จะ ride เรามีแต่เกต3อย่างเงี้ยเอาเกต3ทิ้ง ทิ้งแล้วเราการันตี ride เลย หยิบมาแล้วก็ ride เริ่มหลังได้จั่วหนึ่ง skill เมื่อ ride ทับ สามารถเอา trig เอาเกต0หนึ่งใบที่เป็น Trick Star มาลง rear แล้วก็สับกลับ ก็ตีไปหรือตีไม่หรือเริ่มหลังก็จั่วก็ไม่ได้ตีใช่ไหมเริ่มก่อนเข้า turn จั่วเจ็บหนึ่ง dam อ่ะเจ็บ dam เข้า turn จั่ว เกต3ไปแล้วไม่อยากได้เลยทิ้งไป persona ride ต่อ อันนี้อะไรนะหาเนอวาน่าใช่ไหม soul blast หนึ่งแล้วหาเนอวาน่า แล้วก็ soul blast แล้วก็หาเนอวาน่า ขึ้นมือ ใช่ไหมคุณพ่อเล่นถูกใช่ไหมน่าจะถูกแหละ <laughs> ขอดูโพยก่อนไม่ไหวแล้ว ขอดู skill ก่อนจำไม่ได้เนอะเพราะว่ายังไม่ชินนะฮะ soul blast หนึ่งหาอะไร ขอดูหน่อยซิ ใช่ soul blast หนึ่งหาเนวาน่า ขึ้นมือ โอเค แล้วก็สับกองนะฮะ อ่ะ อยากเล่นแล้ว Overdress นี่ก็คือการ Overdress นะฮะ Overdress ของเนวาน่าคือการ ride ทับ Trick Star ride ทับ ไม่ใช่ ride ทับ วางทับ Trick Star เกิดการ Overdress เนวาน่าจะบวก 10,000 จาก skill แล้วก็ soul blast 2ยิง ตีหมื่นตี20,000สมมุติว่าโดนตีเขาหมั่นไส้ข้างนี้เขาตีตาย ตายมันจะไม่ใช่เหมือนกับ soul guard นะ จะไม่สามารถ soul guard ได้นะ มันไปคู่เลยนะฮะ ตายคู่ แล้วขึ้น turn ใหม่อ่ะขึ้น stand จั่ว แย่ไม่มีเลยนะ ไม่มีเลย ride deck skill มันบอกว่าอะไรนะ ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ หาเกรดศูนย์จาก drop call ลงช่อง rear โอเค ทิ้งบนมือหนึ่งใบ ไม่ได้ใช้ละทิ้งไป หาเกรดศูนย์จาก drop แน่นอน หา trig star เนอะ call ลงช่อง rear แล้วสมมตินะ ขอแอบขี้โกงหน่อย อยากใช้ อยากเล่น อยากใช้ของ จะได้ดูกันง่ายๆเนาะ ไปไหนแล้ววะ โอเค ขออันนี้ขึ้นมือหน่อย ขี้โกงจริงๆ อ่ะ คุณพ่อขอใช้ order card ครับ ใช้ order card counter blast 1อันบอกว่าจะบวก10,000ไอ้บวก5,000บวก5,000ให้ van หรือมีข้างด้วยจ้ะนะมีข้าง บวก5,000ให้ข้างนี้ แล้วก็หา ใช่ไหมมันให้หาเนอวาน่าใช่ไหม เล่นไปสักพักหนึ่งก็จะชินนะก็จะจำได้ เล่นแรกๆก็อย่างนี้แหละ เวเลน่าจาก drop ขึ้นมือ โอเค หาเวเลน่าจาก drop ขึ้นมือ แล้วก็ overdress อันนี้จะตี17แล้วก็ Vanguard มี skill อะไรนะ ลืมอีกแล้ว นี่อ่านแล้วนะ คุณพ่ออ่านมาหลายรอบแล้วนะเนี่ย คุณพ่อจำไม่ได้ <laughs> อ๋อ โอเค อ่านตรงนี้ก็ได้นี่หว่า counter blast 1 overdress บวก10,000โอเค ขออีก dam ละกัน ตี counter blast 1ครับ ตัวที่ติด overdress จะบวกอีก10,000เพราะฉะนั้นเนอวาน่าจะบวก20,000อันนี้ตีเช็คสองได้ จั่วพลัง จั่วพลัง ตี30,000ตีหมื่นแล้วแต่ trigger แล้วก็ขึ้น turn ต่อไป สมมุติว่าเราการ์ดหมดมือเลยการ์ดได้หมดเลย แล้วสมมติว่าเรามีเนอวาน่าอยู่บนมืออีกใบหนึ่งอ่ะ stand จัว จัว โอ้ persona ride ครับ persona ride persona ride ทำอะไรได้เนี่ย อ้าว <laughs> อ๋อบวก10,000ใช่ไหม ขอดูก่อนสิคุณพ่อขอดูก่อนนะครับ อ๋ออันนี้ไม่มีบอก Persona Ride มันจะ บวกหมื่นรู้สึกว่าจะบวกหมื่นแถวหน้านะถ้าจะไม่ผิดขอดูก่อนนะ ใช่ แถวหน้าจะบวกหมื่นเพราะฉะนั้น บวกหมื่นบวกหมื่นบวกหมื่น กด skill เนวาน่า counter blast 1อ่ะสมมติมี counter blast แต่ counter blast 1อีกทีนึงเนวาน่าจะบวกอีก10,000เป็น20,000 30,000 40,000ใช่ไหม20,000 10,000 20,000 30,000โอเค ก็ตีไป มันไม่มีไม่ก็จริงๆอันนี้เอา van ลุยเลยก็ได้เพราะว่า มันไม่มี stand front อย่างเงี้ย front double front ก็บวกบวกไป ตีตี skill เมื่อจบ turn ถอด soul 2ยิงฝั่งตรงข้าม1ตัว ยิง ก็ประมาณนี้กับการเล่น van ภาคนี้แล้วก็ skill combo แบบ basic ของเนอวาน่ากับเวอร์เลน่าแล้วก็ทิกสตาร์นะฮะมันเป็น3ตัวเล่นหลักของเราเลยอันนี้ใช้เสร็จแล้วลง drop นะฮะ เก็บของก่อน โอเค อาจจะมีผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเพราะว่าคุณพ่อก็จำ skill ไม่ได้นะฮะ ก็พยายาม แนะนำ ซื้อมาเล่นกันแล้วตอนนี้ ดีตรงไหนนะฮะดีตรงที่เขามีงานแข่งโดยที่การเอา SD อย่างเดียว 4 3 deck หรือ 5 deck ที่จะออกมาอีกทิศหนึ่ง มาเล่นกันมันจะ ทำให้ เก่งเท่ากันหมดเลย5 clan 5 world เอ้ย5 nation ก็จะเอามาเล่นกันแบบ เขาเรียกว่า SD Fight นะฮะภาค D SD Fight ก็ลอง ไปสมัครแข่งกันได้ซื้อมาแล้ว99ใส่ซองใส่ sleeve แล้วก็ไปเล่นได้เลย ซื้อกล่องเดียวไว้เล่นได้แล้วอะโอเคนะฮะ คลิปพรุ่งนี้คุณพ่อทำ02แล้วก็วันมะรืนนี้วันอาทิตย์ก็ทำ03ให้นะฮะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะฮะสำหรับการรับชม อาจจะติดขัดมากอย่างที่บอกว่าคุณพ่อจำ skill ไม่ได้นะเพราะว่า อ่านแล้วลืมแล้ว นะครับ ขอบคุณนะฮะ สวัสดีครับ